เราจะมาเปิดร้านเสริมสวยหน้าบ้าน อันนี้คือร้านเสริมสวยของเรานะคะ เขาตั้งใจเรียนมากจนหัวงอก เอาแบ่งผมก่อนนะคะ อันนี้ช่างจบปริญญาโทจากอิตาลี เรื่องการตัดผมหมา เจ็บไหม ตอนนี้ตาเขาจะมากระโดด swimming ไอ้ snow
Han ska ju inte här, han måste ju springa där, där det inte är någonting.
ค่ะทุกคน วันนี้ตาเขาจะมาว่ายน้ำให้ดู
Där,
ว่าย snow
där nere. Det är bättre där nere. Så du kan filma lite uppifrån.
<laughs>
För det.
ฮะเดี๋ยวตาเขาจะกระโดดลงแล้วนะคะ
กระโดดลง
ตอนนี้ snow นุ่มมากเลย
หนาว
อะไรแค่นี้
เอา โอ้โห
ดูคนลุก เอาแข็งแรงเลยคนสวีเดนเขากระโดดลง snow เขาว่ายน้ำเหมือนว่ายน้ำเลยตากระโดด เมื่อกี้น่ะตุ๊บ
เจ็บตีน
เอากระโดดเลยแล้วก็ทำเป็นว่ายน้ำ
หนาว
โอ้โหตาเอ้ยยอมแพ้ซะแล้วนี่ ยอมแพ้แล้วนะ
เจ็บ
โอ้ยยังไม่ถึง1 นาทีเลยบักตาเอ้ย ไปสลัดหิมะก่อน
หนาว
ใกล้ขอยกธงขานะคะเขาไม่รอดค่ะ ไม่ผ่านการฝึกทหารที่สวีเดนแน่นอน
โอ้หนาวมาก
ล็อกประตูเจอรี่แกล้งตา
เนี่ย
เจอรี่ไม่ให้เขาว่าเจอรี่ล็อกประตูบอกเจอรี่ล็อกประตู เจอรี่
เจลลี่คนกวนเร็ว
เจอรี่ทำเป็นไม่ได้ยินด้วยนะน่ะ เจอรี่ เอ้ยตาหนาวมากตาจะตายแล้ว ตาไม่ไหวแล้วดูเจอรี่ทำ
ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่
ฮัลโหลอยู่ บอกตาว่าฮัลโหลอยู่ ตาแข็งแล้วเจอ รี่
We not open until summer.
นี่สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
ไม่ให้เขาจับตรงนี้
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่นุชบาร์เบอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดผมกันนะคะ ช่วงนี้โควิดติดโควิดนะคะ เราไม่ไปตัดผมที่ร้านเสริมสวยนะคะ เราจะมาเปิดร้านเสริมสวยหน้าบ้าน อันนี้คือร้านเสริมสวยของเรานะคะ
สโนว์
ตัดผม กลางหิมะนะคะอ้าว
คอนเทนต์แปลก
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ช่างพร้อมแล้วเด้นี่
ๆเออ
ไม่รู้ว่าช่างหรือลูกค้าจะหนาวตายก่อนเด้องานนี้เด้อ ตาหนาวนี่ ตากระโดดหิมะลงเมื่อกี้ อันดับแรกนะคะ วันนี้เราจะมาตัดทรงอะไรไม่รู้นะคะ
นี่
คนมีขวัญสองหัวเนี่ยนะ
อะไรของ
มึนนะ
หัวทรงขวัญเถอะ
เอ้ยขวัญหัวสอง อะไรนะ
โอ้ย
ต้องมัดตรงนี้ก่อนนะคะ อดทนหน่อยสิลูกค้า
ตีหัวลูกค้า
อยู่เฉยๆสิลูกค้าอย่าดิ้นนี่นะคะ
โอ้
อันดับแรกเราต้องแหวกผมก่อนนะคะ เอาไข่เหาออกก่อน
ใครเห่า
ทุกคนมาดูนะคะ ไข่เหาเต็มหัวเลยค่ะเนี่ย
ที่ตลกนะ
พอดีหิมะมันตกมาเยอะนะคะ เนี่ยตกมาขาวโพลงเลยนะคะ
ไม่มี challenge ทำใช่ไหม
หิมะตกมาขาวโพลงเลยนะคะ หัวเขาเลยขาวไปหน่อยนะคะ เขาตั้งใจเรียนมากจนหัวงอก เราก็จะมัดผมก่อนตรงนี้อ่ะมัดไว้ เพราะว่า เราจะเอาไว้นะคะ ใส่ครั้งไหนนี่นะหมดครั้งที่แล้วก็ใส่ครั้งนี้แล้วเนาะ
มียางไหมนี่
นี่ เดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์ราดจุดไฟเผา
โอ้โห โอ้โหโอ้โหมีแต่คนรังเกียจกู อืมอืม
แป๊บหนึ่งให้แม่แบ่งผมเสร็จก่อน เอาแบ่งผมก่อนนะคะ อันนี้ช่างจบปริญญาโทจากอิตาลี เรื่องการตัดผมหมา เดี๋ยวมาก่อน
พอของจุก
อ้อนน้ำไม่อ้อน
หนาว
เห็นไหม
ไปหาใส่เสื้อผ้าดีๆป่ะ เดี๋ยวแม่จะหาเสื้อผ้าทุกคน แม่ก็จะใส่
ขนาดยืนเฉยๆยังหนาว <laughs> กระโดดลงน้ำแข็งวะ
ไปใส่แจ็คเก็ตไป ผมเองยาวไม่เท่ากัน
อ้าว
ตกลงมาตรงนี้หมดเลย เมื่อกี้ช่างไปใส่แจ็คเก็ตมาไม่ไหวหนาว ตอนนี้เราจะมาไถแล้วนะคะ เรามาไถขนสัตว์กัน ตาเตรียมตัวระวังไป เสยข้างหลังออกก่อนเลยนะตา
จอน เฮ้ยวันนี้จะได้หล่อแล้วอุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาเก็บผมไปทิ้ง
เออแม่เราจะเก็บผมไว้ทิ้งยังไงตอนหิมะ
โอ้โหตาปิวหมดเลยท่านี่
อะไรปิว
ผม
ผมกลัวอะไรอ่ะ <laughs> ลมมันมา
อ่ะไปเสร็จแล้ว
เออ เสร็จแล้วนะ
ไปโรงเรียนได้
เปิด
ไปทรงนี้เลย
อะ
เขาจะว่าเองเท่มากเลย
เท่วะนะ
อาก้มหัวหน่อย
เท่เลยกวน หลอกพวกแก
นี่ก้มเร็วไม่จะเอาท้ายหัวออก เหมือนแบตจะหมดเลยอะตา มันไม่มีแรงอะ ตัดไม่เสร็จเชื่อไหมวันนี้แบตหมด
รีบตัดเลยนะครับ
จะบีบยังไงเราสูง เคยกินงงแล้ว นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะทุกคนตัดผมเสร็จแล้วนะคะดูสะอาดสะอาดขึ้นมาเลยจ้ะดูเป็นหนุ่มขึ้นมาทันที
ก็อยู่คนมันหลอกเกิน
<laughs>
<laughs>
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine.
Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think the way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know.
อุ้ย <laughs> วิดีโอนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ นี่ ช่างตัดผมกับลูกค้าจะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ดูทุกคนข้างหลังนะฝ้าเป็นสีชมพูเห็นไหมสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมนะเป็นสีชมพูสีฟ้าสวยมาก วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้า <laughs> ไปแล้วจ้า หนาวจ้า